ชั่น สวยๆนะคะไหนแม่ดูหน่อยซิคนสวยเป็นยังไงไหนขอดูหัวนะหันหน่อยหันหน่อย ไหนดูดิดูดิโอ้ยน้องเก่งมากค่ะ ไหนน้องดูตรงนี้หน่อยน้องดูตรงนี้หน่อยหันหน้าให้แม่หน่อยหันหน้าให้แม่หน่อยหันหน้าให้แม่หน่อยโอ้ยเก่งเก่งมากเดี๋ยวแม่ปิดฝั่งติดกิ๊บอีกฝั่งหนึ่งนะ Action โอ้ยเก่งค่ะคนสวยเก่งคนสวยชื่อแพ พาเพลินนะคะจ่อยศรีพาเพลินเป็นน้องพี่แพนด้านะคะอ้ายพ่อก่อนพ่อก่อนรอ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 นับนะนับนะแม่นับแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค คัดสวัสดีค่ะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกทีนึงสวัสดีค่ะ โอเคคอยเดี๋ยวหยิบหนมให้เดี๋ยวหยิบรางวัลให้ รางวัลคนสวยรางวัลคนเก่งเก่งมากสวยมากเก่งมากสวยมาก เอาล่ะอีกชิ้นหนึ่งคอยรางวัลคนสวยรางวัลคนสวยยิ้มหวานกัน รางวัลคนสวยคนเก่งนี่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 ยิ้มหวานกัน โอเค เก่งค่ะวันนี้พาเพลินเก่งมากเก่งมากสลาเฮโย สลาเฮโย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีกทีหนึ่งโอเค คัด บ๊ายบาย เก่งว่ะ